สวัสดีจ้า วันนี้ จะพาเอากระป๋องไปขาย ที่สวีเดนเขาจะมี เครื่อง ที่เอาไว้สำหรับ เอาพวกขวดน้ำหรือ พวกกระป๋องน้ำดื่ม ไปหยอด ตามตู้แล้วเราก็จะได้เงิน เพราะใน เวลาเราไปซื้อน้ำดื่มอ่ะ มันก็จะเขียนว่าพัน หรือ return แต่เขาก็คิดไปในนั้นในราคาเขาบวก ในนั้นแล้วในราคาน้ำดื่ม คุณเอาทิ้งคุณก็เสียตังค์เปล่า เราก็ต้องเก็บสะสม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู แต่วันนี้จะไปตรงที่ว่ามันเป็นเครื่องใหญ่ที่เราไม่ต้องเอาไป หยอดลงทีละกระป๋องหรือทีละขวด แต่เราจะเทลงไปแล้วเครื่องมันจะดูด เครื่องมันจะดูดลงไป เครื่องมันจะไอ้นี่เองของมัน เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลา เนี่ยถึงเนี้ย เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาที่จะไปยืนหยอดทีละกระปุก ถ้าเรามีเยอะๆ เนี่ยเรามามันจะมีเครื่องใหญ่ๆ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นที่ทิ้งขยะ ก็คือพวกโซฟา พวกเก้าอี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาไม่ใช้แล้วเขาก็จะมาทิ้งตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีเครื่อง สำหรับพัน เครื่องสำหรับเอา กระป๋องหรือเอาขวดน้ำ มาเท หรือมาขายนั่นแหละ แต่มันจะไม่ออกมาเป็นเงิน มันจะออกมาเป็นใบเสร็จ เราก็สามารถเอาไปซื้อกับข้าว เอาไป ตามซูเปอร์มาร์เก็ต เราก็ซื้อกับข้าวหรือแม้ก็เอาไปซื้อพวก ร้านที่เขาขายบุหรี่หรือขาย ไอเนี่ยได้ ร้านที่ว่าเขารับเนี่ย มันก็จะเป็นเครื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็จะเทลงไป แล้วมันก็จะดูดเข้าไป เราไม่ต้องมานั่งหยอดทีละกระป๋อง จะเป็นเครื่องใหญ่ๆ มันก็จะนับของมันเอง ไม่ต้องมายืนเสียเวลาเป็นชั่วโมง เนี่ย เทลงไปอย่างเงี้ย แล้วเครื่องมันก็จะไอ้นี่ของมันไปเอง